สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิตพารวยนะ มา มาคุยกันถึงฮานอย ขอบคุณ เอฟ ซี ฮานอย ที่ขอบคุณแฟนคลับฮานอยกันเลยกันเนาะ เอฟ ซี ฮานอยที่ยังติดตามยังรับชมฮานอยกันอยู่เป็นยังไงกันบ้างครับ กับตัวเลขกับสายรูดก็ขอโทษขอโทษขออภัยกับสายรูดด้วยนะครับผมนะเฮากลับมาลงเป็นแนวทางให้คือเก่าครับ มันอยู่ที่บุญที่ดวงท่านผู้ชมด้วย มักสายรูด อาจจะเจ็บหลายกว่าสายเจาะแม่นบ่ครับก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมเนาะคอมเมนต์ไว้บอกกันในเด้อครับ สายใดมันเจ็บกว่ากันนะก่อนอื่นก่อนที่จะไปพูดถึงตัวเลขฮานอยนะครับผมก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ทำบุญทำทานมากกับทางช่องเนาะทำบุญก็คือว่า ที่เราได้ไปลงคลิป สร้างกุฏิอีกหลังหนึ่งเฮาเคยสร้างไว้แล้วหลังหนึ่งก็ขอบคุณหลาย ๆ ที่บางคนอาจทุกคนที่เข้ามาดูก็ถือว่าทำบุญกับทางช่องหลักๆเนาะทำบุญมากก็คือว่าเฮาก็ได้บุญร่วมกันแล้วครับผม ตอนนี้คือมีการสร้างกุฏิเอาก็เพิ่งได้อัปเดตให้เบิ่งนะครับเพื่อสร้างกุฏิภายในครอบครัวนี่แหละครับ ช่วยเหลือทางอันหามาแล้วก็ไปสร้างกุฏิอีกหลังหนึ่งเนาะสร้างไว้ครับ ที่เราจะอยู่สวรรค์วิมานในอนาคตเราก็บ่รู้เนาะให้นางฟ้าอยู่หรือเทวดาอยู่ผมบ้านนี่เนาะสร้างบุญสร้างวาสนาสร้างโชคสร้างเพื่อท่านผู้ชมกะ ถ้าผู้ใดสนับสนุนการทำบุญมานี่ก็ขอให้มีความสุข ขอให้เจริญเจริญทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับผมนะเฮาก็บ่มีหยังหลายนะครับ มีแต่คำขอบคุณและก็ส่งบุญไปครับ เพราะว่าเงินที่ท่านผู้ชมได้ทำบุญมานี่ เราก็นำไปสร้าง ถึงท่านผู้ชมบ่ได้ทำบุญมาเฮาก็ได้เตรียมเงินไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ผู้ใดอยากจะทำบุญร่วมกัน สร้างบุญสร้างดวงร่วมกันกะแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับห้าบาทสิบบาทก็ได้เป็นเงินทำบุญคือกันนะครับ ใครมีน้อยก็ทำน้อยเราก็ได้บุญนะครับ เราได้บุญก็ดีเลยนะ ก็ถึงบอกครับ ถ้าผู้ใดโชคดีกับทางช่องก็อย่าลืมไปทำบุญทำทานนะครับผมนะทำบุญใส่บาตรทุกวันก็ดีแล้วเนาะทำทานคือให้ทานกับคนที่ด้อยโอกาส ยากจนด้อยกว่าเราครับ ก็ถือว่าทำทานครับผมเนาะ กะขอบคุณนะครับผมไม่มีอะไรจะพูดมากพูดเยอะกับอันคลิปนี้สำหรับมาขอบคุณโดยตรงเลยครับผมนะ มา ขอบคุณที่ บางคนอาจจะสนับสนุนช่องช่องมากบางคนจะทำบุญมากขอนี่แหละครับที่มาขอบคุณเนาะ แล้วก็ขอบคุณที่บางคนอาจจะแชร์ให้สำหรับช่องก็ถือว่าให้ท่านกับทั้งช่องกันแล้วกันนะครับกับ Tomนิตเนาะ มาเป็นยังไงบ้างกับฮานอย แล้วก็อาจจะสมหวังแล้วก็อาจจะผิดหวังบ้างนะ ก็ให้เปิดใจนะครับเปิดใจ เราก็ไปต่อกันครับถามว่ายังมักแล้วก็ในตัวเลขของทางช่องเราอย่าลืมให้กำลังใจกันครับวันไหนที่มีความสุขก็ขอให้มีความสุข วันไหนที่เราทุกข์เราก็ต้องสู้ต่อไปนะครับมันก็ต้องมีตกหลุมบ้างนะให้เผื่อใจด้วยนะครับผม ถ้ายังเชื่อมั่นกับทางช่องกะ เฮากะยัง มาลงไห้คือเก่าครับเป็นเพียงแนวทางครับวันจันทร์วันพฤหัสจะมีหวยลาวด้วยนะครับผมมาเรามาฟังผลหวยฮานอยกันสักหน่อยหนึ่งครับ ฮานอยวันนี้ ออกหนึ่งแปดสี่โอเคครับเข้าพิเศษครับแปดสี่ตัวกันเนาะ พักหลังนี่มันจะมาตัวกันนะนะ พิเศษเข้าแปดสี่ล่างออกสี่หนึ่งเข้าแล้วก็หยุดนะครับสายเจาะหรือจะเป็นสายรูดถ้าวันไหนมันเข้าแล้วหยุดย่องหยุดหยุดพ่อเอาเงินไว้ก่อนดีกว่าเสียเอาคิดง่ายๆนะครับผมนะ ไม่ต้องไป เอาหลายหวยหรอกครับนะ ส่วนฮานอยปกติออกเจ็ดหนึ่งสี่ล่างออกแปดสี่ครับเข้าสองน้อยเนาะมันมาตัวเดียวกันครับมันบ่มีหวยออกแล้วเนาะมันก็มาตัวเดียวสองน้อยเลยครับผมนะ เราก็ไปต่อ วี ไอ พี ครับ เก้าห้าหนึ่งล่างออกหกเก้าครับโอเคครับสายหลุด สายหลุดหลุดไปครับต้องขอโทษขออภัยกับสายหลุดเนาะ ก็ มาเป็นเพียงแนวทางให้ครับ เขาสองน้อย เพราะหวยมันออกเหมือนกันทั้งสอง สองเลยครับมันบ่แบ่งไปทางไหนเฮาก็เลยเปอร์เซ็นต์สายหลุดมันก็เลยน้อยมากครับผมนะ มาสายหลุดสายวิ่งประจำงวดวันที่สาม มิถุนายนวันพฤหัสครับฮานอย สายลูดสายวิ่งฟันธงไปที่แปดครับ ลูดแปดวิ่งแปด จัดไปครับผม ลูดแปดวิ่งแปด แปดตัวเน้นครับเน้น แปดสาม แปดเจ็ด เน้นตัวเน้นครับ แปดสาม แปดเจ็ด แปดจับคู่ครับ แปดห้า แปดหก แปดสาม แปดเจ็ด แปดห้า แปดหก ลูดแปด วิ่งแปด ฟันธงไปที่แปดครับ จิ้งจกร้องอีกแล้วนะ เหมือนเมื่อวานเลย กะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอยากให้สมหวังทุกๆคนนะครับผมเนาะ มาตัวเด่นครับ แปดกับเจ็ด เจ็ดจับคู่ครับ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหกครับ ทวนอีกสักรอบ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหกครับ ไปต่อครับผมกับตัวกันเนาะ มันจะมาตัวกันอีกบอแต่อ่อนใจครับผมมา เขามาหลายงวดแล้วเฮากะ หวั่นใจตลอดแหละครับ ตัวกันครับ สามห้า สามหก หกห้าครับ สามห้า สามหก เอาไหมครับผม สามห้า สามหก ห้าหกครับ มันหวนตัวหนึ่งครับเมื่อกี้ สามห้า สามหก ห้าหก โอเคครับ ตัวกันเนาะ สิบตัวเจาะ สายลูดก็ ฟันธงไปที่แปดครับ แนวทาง แล้วก็มาลุ้นกันต่อครับ ถ้ายังมักกันกะกำลังใจมักบ่กดไลค์กำลังใจ มาจับสามตัวครับ วันนี้ก็ขอให้ปังสามตัวเนาะสักหน่อยเนาะ สองแปดเจ็ด สี่แปดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ด สามแปดเจ็ด โอเคครับผมนะ ขอทวนอีกสักครั้ง สองแปดเจ็ด สี่แปดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ด สามแปดเจ็ด โอเคครับผมกับฮานอยวันนี้นะก็ลงครบถ้วนแล้ว ก็กำลังใจฝากกดแชร์ให้ทั้งช่องน้ำด้วยครับผมนะ ขอโทษที่อาจจะบอกกดแชร์บ่อยๆ แต่เราก็หวังเป็นอย่างยิ่ง อยากให้ท่านผู้ชม ให้ ทานแต่ทั้งช่องบางก็ได้เด้อครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆครับ อะไรที่มีความสุขนั่นแหละครับผมนะก็ขอให้มีความสุขหลายๆครับผมนะครับผมนะ